ลองพร้อมกันดิวะ เฮ้ยเล่นจริงเลยเหรอ โอ้ย ฉลามบุกสู้ไม่หยุดปลุกหัวใจคนแก่
เอาละค่ะแล้วคนที่ได้รับเลือกให้เล่นหนังเรื่องฉลามพันเดือดได้แก่ คุณเทนค่ะ
มันบ้าอะไรเนี่ย เอาไอ้บ้านนอกนี่มาเล่นหนังแทนกูได้ไงวะฮะ มึงไปตามเจ้าของบริษัทมาคุยกูเดี๋ยวนี้เลยนะว่ามึงคิดผิดละ แล้วกูจะบอกเลยมึงให้ ถ้าเอาไอ้บ้านนอกนี่มาเล่นหนังแทนกูอะหนังมึงเจ๊งแน่
ฉันว่าฉันคิดถูกนะ
แล้วนี่มึงเป็นใครเนี่ย
คุณคนนี้คือคุณแอร์ค่ะเป็นประธานบริษัท 991 ปี
คุณคือ
คุณแพทริกค่ะ คุณเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากเลยนะคะ แล้วถ้าเราได้คุณมาเล่นหนังของเราเนี่ยหนังของเราก็คงจะเป็นกระแสน่าดูแต่คุณรู้อะไรไหมคะเกณฑ์การคัดเลือกนักแสดงของฉันไม่ได้มาจากชื่อเสียง
แล้วมึงใช้เกณฑ์อะไรไม่ทราบ
ความเหมาะสมไงคะ เทนเนี่ยเขามีฝีมือการแสดงที่ดีและกรรมการทุกคนก็ลงคะแนนเลือกเขาหมดแล้ว ฉันจะบอกอะไรให้นะคะคุณแพทริกชื่อเสียงเนี่ย ไม่นานมันก็หายไป แต่ความพยายามและความมุ่งมั่นของคนเราต่างหากที่จะอยู่ตลอดไป แล้วเทนเขาก็มีคุณสมบัติข้อนี้ เขาก็เลยได้โอกาสนี้ไปไงคะ
ได้ แล้วเดี๋ยวกูจะรอดู ว่าหนังของมึงจะไปรอดไหม
ผมขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหมครับ ทำไมคุณถึงช่วยผม
ฉันไม่ได้ช่วยซะหน่อย การที่คุณประสบความสำเร็จได้เนี่ย มันเป็นเพราะตัวคุณล้วนๆเลยนะ แล้วคุณก็ได้ทำตามความฝันสำเร็จแล้วด้วยอ่ะ ก็อย่าลืมรักษามันให้ได้ละกัน
นี่มันเป็นความฝันทั้งหมดที่ผมรอคอยมา ผมจะทำมันให้ดีที่สุด ก็เหมือนกับฉลามขวดนี้แหละครับ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่วิกฤตชีวิต ฉลามบุก ก็ยัง10 บาทเท่าเดิม
ภาษาไทยแล้วแหละ ที่รักช่วยดูให้หน่อยสิคะอยู่ๆโน้ตบุ๊กมันก็ค้างไปเลยอะ
อะไรนะคะ
โน้ตบุ๊กของหนูอะค่ะอยู่ๆมันก็ค้างไปเลยอะหนูนั่งทำงานอยู่แท้ๆอะ
จอค้างเหรอ หนูได้กดปุ่มอะไรมั่วปะหรือว่าลงโปรแกรมเพิ่ม
ไม่เลยค่ะงานก็ต้องรีบส่งด้วยอะ พี่บอสหนูขอยืมโน้ตบุ๊กของพี่หน่อยสิ
นี่ หนูก็รู้โน้ตบุ๊กมันเป็นของส่วนตัวนะ พี่ไม่ชอบให้ใครมายุ่งของพี่เข้าใจปะ
ที่รักงานมันต้องรีบส่งแล้วจริงๆนะ ถ้าหนูยืมเสร็จเดี๋ยวหนูจะรีบคืนเลยช่วยหนูหน่อยนะ
ก็ได้งั้นไปรอโซฟานะเดี๋ยวมาให้
คอยดูนะ ฉันจะเช็คให้หมดเลยว่าแอบนอกใจไปนอนกกอยู่กับใคร
มาแล้ว แป๊บนึงนะพี่ใส่รหัสให้ โอเคได้ละ
ขอบคุณค่ะที่รัก วันนี้ที่รักไม่ต้องไปไหนเหรอคะ
ไม่จ้ะพี่หยุด
อ๋อใช่ใช่ใช่ หนูลืมไปเลยอะแต่ว่าวันหยุดเนี่ยที่รักควรจะไปพักผ่อนนะหรือว่านอนเล่นโทรศัพท์ก็ได้นะ
คือพี่ยังไม่ง่วงอะว่าจะดูหนูทำงานซะหน่อย ทำสิเดี๋ยวพี่ดูด้วย
ค่ะ ที่รักหนูรู้แล้วนะว่าที่รักต้องการอะไรอะต้องการที่จะดื่มน้ำเย็นๆสักแก้วใช่ไหมล่ะเดี๋ยวหนูไปเอาให้นะ
เดี๋ยวนะดื่มทำไมพี่ยังไม่ได้หิวน้ำเลยนะมะนาว
นี่ที่รักคนเราเนี่ยควรจะดื่มน้ำให้ครบ8 แก้วต่อวันเข้าใจไหม ที่รัก นี่น้ำค่ะ
โอเคค่ะ จริงๆอ่ะพี่ไม่ได้อยากดื่ม
ฮะ อะไรนะ
อะไรอ่ะ ทุกอย่างปกติดีใช่ไหม
ปกติดีค่ะ ปกติ
แต่ พี่ว่าหนูแปลกๆนะ มะนาว
ทีนี้แหละ ฉันจะเช็คให้หมดเลย ว่าแอบไปนอนกับใคร อะไรเนี่ย โธ่พี่บอส นี่พี่ทำงานหนักเพื่อเรามาตลอดเลยเหรอ น่ารักที่สุดเลยอะ หนูขอโทษนะ ที่หนูสงสัยพี่มาตลอดเลย หนูรักพี่นะ
พี่ก็รักหนูนะ แพมมี่
อะไรนะ แพมมี่ไหน พี่บอส ตอบหนูมาเดี๋ยวนี้นะแพมมี่ไหนตื่นลุกขึ้นมาตอบหนูเดี๋ยวนี้พี่บอส พี่บอสแพมมี่ไหนพี่ตอบหนูสิ
พี่โอโซน หลายเดือนก่อนที่พี่ยืมเงินพี่บอยไป20,000อ่ะ นี่มันก็เลยกำหนดคืนมาตั้งนานแล้วอ่ะ เมื่อไหร่พี่จะคืนสักที
โอ้ยช่วงนี้พี่ช็อตอ่ะ เอาเป็นเดือนหน้าแล้วกันนะ
แล้วเงินเดือนที่พี่ทำงานทุกเดือนทุกเดือนอะทำไมพี่
ที่รัก คือมันอาจจะลำบากจริงก็ได้
ใช่ไงช่วงนี้พี่ลำบากจริงนะ
สวัสดีครับ เรียกใช้บริการ Chef's Table ใช่ไหมครับ ทานให้อร่อยนะครับ
เนี่ยนะ ที่พี่บอกว่าพี่ไม่มีเงินอ่ะ
ใช่ ทำไมมันทำแบบนี้วะ
เฮ้ยพี่บอกแล้วไงว่าไม่มีจริง
โอ๊ย
ที่รักเสียงดังอะไรเนี่ย หนูไม่ได้นอนเลยอะที่รัก
ๆ โอ้ ขอโทษนะครับพี่รัก นี่แฟนใหม่กูเองอะชื่อใด
สวัสดีจ้ะ ที่รักทำไมที่รักไม่บอกหนูอะว่าที่รักจะกินข้าวแล้วอะ
โอ้ก็พี่กลัวว่าจะไปรบกวนหนูตอนนอนนะครับ
ปากหวานจังเลยนะคะเนี่ย เมื่อวานนี้ก็ซื้อไส้ไข่มุกเม็ดโตให้หนู แถมเมื่อคืนน่ะยังจัดหนูหนักเอาซะหนูไม่ได้นอนเลยอะที่รักเพลียมากเลยอะงั้นหนูขอตัวไปนอนกันนะคะ
ไม่มีเงิน แต่ซื้อสร้อยมุกเม็ดเบ้อเร่อให้แฟนใหม่ได้แล้วไหนจะเชฟส่วนตัวที่มาที่บ้านอีกอะ
ใช่ทำไมมึงทำแบบนี้วะ
พี่ก็บอกแล้วไงว่าพี่ไม่มีจริงๆ
มีเงินเข้า100,000 บาท
ไอ้เงินที่เข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่ของพี่นะมันเป็นเงินของคนอื่นที่เขาเอามาฝากอะ
โซน พี่ทำแบบนี้ได้ไงวะพี่บอสอะเขารักพี่เหมือนพี่เป็นน้องแท้ๆของเขานะเว้ยแต่ไก่เงินแค่20,000พี่ถึงต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
ไอ้ตอนยืมมันก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่พี่ไม่ได้เอามีดไปจิ้มคอมันซะหน่อย
พี่พูดอย่างนี้ได้ไงอะ พี่บอสพี่ก็พูดอะไรสักหน่อยสิ
ได้ โซนทำไมมึงทำแบบนี้วะ
โอ๊ย นี่ พูดไปอยู่คำเดียวแล้วไงฮะ พี่โซน พี่เป็นผู้ชายที่โคตรเห็นแก่ตัวเลย ส่วนพี่บอส พี่อะโคตรห่วยแตกเลยรู้ปะ ส่วนแอนอะแอนก็ตาบอดเอาคนอย่างพี่มาทำแฟนได้ไงวะ เฮ้ย
คือที่รักแอน โอโซน ทำไมมีคนแบบนี้วะตอนมายืมเงินกูที่บ้านบอกไม่มีตังค์จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่ากินแล้วมาดูตอนนี้ดิ เดี๋ยวก็โป๊หมดหรอก
นี่ แล้วใครให้มึงมาแบบไม่บอกไม่กล่าววะ กูว่านะมึงเอาเงิน20,000นี่คืนไปแล้วไม่ต้องคบกับเพื่อนๆเร็วๆอย่างกูหรอก
เอ้ยแบบ มึงใจเย็นมึงยังเป็นเพื่อนรักกูเสมอ คือเมียกูจะเอาเงิน20,000ไปซื้อคอร์สโยคะถ้ากูให้ไปกูก็อดใช้ดิมึงเก็บไว้ก่อนนะเพื่อนอย่าเพิ่งมาคืนกูนะเพื่อนให้เมียกูลืมเมื่อไหร่เดี๋ยวกูมาเอาเองขอร้องละเก็บไว้ก่อนนะโซนนะช่วยกูด้วยนะกูไม่มีอะไรจะกินแล้ว
โอเค ถือว่าเป็นครั้งสุดท้าย สภาพมึงแล้วกู หิวไหม มากิน
ขอบใจมาก